ท่านทั้งหลายสังเกตดูให้ดีแม้ที่สุดแต่ข่าวคราวทั้งหลายที่เราอ่านเอาได้จากหนังสือข่าว เห็นเรื่องลามกอนาจารทั้งหลายหนาแน่นยิ่งขึ้นทุกที ล้วนแต่มีมูลมาจากกามารมณ์ทั้งนั้น แต่คนทั่วไปก็ยังไม่มองมันในเรื่องกามารมณ์ไปมองในเรื่องเศรษฐกิจเป็นเสีย แล้วเมื่อไรมันจะแก้ไขกันได้เพราะมันหลับตา มันไม่มองเห็นตัวเหตุอันแท้จริงว่ามันมาจากกามารมณ์ ถ้ามองเห็นว่ามันมาจากกามารมณ์มันก็เห็นได้ว่ามันเป็นการเอียงซ้ายไปแล้วคือเรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยค นี่ภาษาธรรมะเราเรียกว่าเอียงซ้าย ถ้าไปทางอัตตกิลมถานุโยคนี่เราเรียกว่าเอียงขวา เดี๋ยวนี้มันเอียงซ้ายไปทางเปียกแฉะในโคลนในเลนในตมคือกามารมณ์นั้น จนเรียกว่ากามารมณ์ครองโลกคนในโลกทุกคนบูชากามารมณ์จึงได้แข่งขันกัน ในการที่จะกอบโกยกามารมณ์ ปัญหานายทุนกับกรรมกรก็มาจากกามารมณ์ ปัญหาที่มันจะรบกันทั้งโลกระหว่างซีกโลกกับซีกโลกมันก็มาจากปัญหานี้คือปัญหาทางกามารมณ์ เพื่อจะได้สิ่งที่ ยั่วยวนกามารมณ์ไว้ในยึดครองของตนให้มากที่สุดแต่เขาก็เรียกว่าปัจจัยอย่างอื่น หรือกลายเป็นเรียกว่าใจแห่งสันติภาพไปเสียก็มีมันเป็นเรื่องโกหกตัวเองยิ่งกว่าโกหก ในโลกนี้มันอยู่กันด้วยการโกหกแล้วมันจะพูดจากันรู้เรื่องได้อย่างไร มันก็ปรองดองกันไม่ได้ในการที่หยุดเสียซึ่งการเอียงไปหากามสุขัลลิกานุโยค ไม่มีนักการเมืองหรือลัทธินิกาย ไหนมองเห็นโทษของกามารมณ์แล้วชวนกันยับยั้งความหลงไหลในกามารมณ์นั้นเสีย ในสหประชาชาติเขาพูดกันแต่เรื่องประโยชน์ของประเทศของเขาแต่ละประเทศแต่ละประเทศเขาไม่มาพูดกันเรื่องว่าเราจะลดกามารมณ์ของโลกลงเสีย เพื่อโลกจะได้เป็นอิสระจากกิเลสอย่างนี้มันไม่มี ดังนั้นโลกนี้มันจึงไม่เป็นไปเพื่อสันติภาพ ทุกคนพูดว่าจะจัดเพื่อสันติภาพแล้วมันก็ไม่จริงมันจัดเพื่อประโยชน์ของตัวเอง เพื่อจะให้ได้สิ่งที่ตัวต้องการและมันก็ไม่พ้นไปจากเรื่องของกามารมณ์ นี่แหละความสำคัญของคำว่าพอดีคือมัชฌิมาปฏิปทา ถ้าโลกนี้จะมีมัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีได้ไม่ตกเป็นทาสของกามารมณ์แล้ว โลกนี้ก็จะเป็นไปในทางที่มีสันติสุขสันติภาพ นี่เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องอัตตกิลมถานุโยคเพราะว่าไม่มีใครชอบ ไม่มีใครดันทุลังไปในทางนั้นไม่มีใครแข่งขันกันเพื่อจะทรมานตนให้ลำบากก็ไม่ต้องพูดถึง มาพูดถึงกันเรื่องที่โลกนี้กำลังลุ่มหลงมัวเมาคือเรื่องกามสุขัลลิกานุโยค ที่นี้มาก็จะชี้ให้เห็นข้อปฏิบัติเกี่ยวกับกามสุขัลลิกานุโยคที่มันมีอยู่จริง ก็อยากจะเรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยคเอียงซ้ายสุดนั้นมันเป็นส่วนเกิน มันไม่อยู่พอดีที่ตรงกลางมันเกินไปในทางหย่อนมันหย่อนจนเกิน คล้อยไปตามทาง ของกามารมณ์ตามความรู้สึกของกามารมณ์ เราจึงได้ประดิษฐ์ประดอยนั่นนี่ขึ้นทุกอย่างทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ให้เป็นไปเพื่อกามารมณ์ เรื่องอาหารการกินก็ดีให้มันอร่อยอร่อยเวียงเรื่องแต่งนวดเนื้อแต่งตัวก็ดีให้มันอร่อยแก่จิตใจสุดเวียง เรื่องที่อยู่อาศัยเครื่องไม้ใช้สอยในบ้านในเรือนก็ดีให้มันอร่อยสุดเวียง แม้แต่เรื่องยาแก้โรคก็เหมือนกันมันจะทำให้อร่อยสุดเหวี่ยงเหมือนกับอาหารไป ของกินเล่นไปเสียแล้วก็มี นี่เรียกว่ามัน หลงไหลในความอร่อยกันสุดเหวี่ยง ก็เรียกว่าเกินเกินยิ่งกว่าเกิน มันเกินยิ่งกว่าเกิน จนไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีปู่ย่าตายายของเราไม่เคยอยู่ด้วยส่วนเกินอย่างนี้ ปู่ย่าตายายของเราไม่ได้กินเกินเหมือนคนลูกหลานสมัยนี้ ปู่ย่าตายายของเราไม่เคยแต่งเนื้อแต่งตัวเกินเหมือนลูกหลานสมัยนี้ ปู่ย่าตายายของเราไม่ได้อยู่บ้านเรือนและเครื่องใช้ไม้สอยที่มันเกินมากไปเหมือนลูกหลานสมัยนี้ ปู่ย่าตายายของเราไม่ได้มียาที่กินอร่อยอร่อยเหมือนสมัยนี้มีแต่ยาขมและเหม็นกลืนแต่ลงไปได้สักทีก็ทั้งยาก นี่เพราะว่าเขาไม่มีอะไรเกิน เดี๋ยวนี้เรามันมีอะไรเกินเกินกันทั้งโลก คนโง่ก็เอาตามอย่างคนมีปัญญาที่จะหลอกลวงเอาประโยชน์ เขาประดิษฐ์สิ่งของเหล่านี้ขึ้นมาขายเราก็ก้มหัวลงซื้อหามาใช้มาประดับประดาตกแต่งกินทาสูบ ดมไปตามเรื่องจนเต็มไปด้วยเรื่องเกิน นี่เรามาพูดอย่างนี้เพื่อประโยชน์แก่อาสาฬหบูชา ซึ่งเราจะบูชาพระธรรมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรซึ่งไม่มีส่วนเกิน เดี๋ยวนี้เมื่อเราทุกคนมันอยู่ด้วยส่วนเกิน และจะไป ทำอาสาฬหบูชามีอาการเหมือนกับลิงหลอกเจ้าได้อย่างไร อาตมาด่าทั้งหลายหรือไม่ก็ลองพิจารณาดู ว่าเมื่ออาสาฬหบูชาเป็นที่ระลึกแก่ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร หรือมัชฌิมาปฏิปทาที่ไม่มีส่วนเกิน นี่เราทุกคนเต็มไปส่วนเกินเอียงซ้ายไปทางกามารมณ์และว่าจะทำอาสาฬบูชากันอย่างนี้มันเป็นเรื่องลิงหลอกเจ้าหรือหาไม่คอยคิดดูดีเถิด ท่านอย่างไรวันอื่นคราวอื่นก็ เว้นเสียทีแต่วันนี้จะไม่เล่นตลกไม่เล่นละครอย่างนี้ มาทำจิตใจเสียใหม่สารภาพความผิดกันเสียใหม่อะไรที่เกินเกินนั่น มันผิดไปแล้วขอสารภาพว่ามันเกินแล้วต่อไปนี้จะไม่ให้เกิน เอาที่มันเกินไปบ้างก็จะพูดอย่างไป เกินอย่างที่แรกก็เรื่องแต่งเนื้อแต่งตัว ทำไมจะต้องใส่เสื้อผ้าอย่างนี้จนจะเป็นการประกวดแบบเสื้อกันเสียแล้วคนมีเสื้อแบบหนึ่งสีอย่างหนึ่งคนหนึ่งก็อย่างใครเข้ามานั่งที่นี่จะมาประกวดแบบเสื้อเสียแล้ว นี่เกินหรือไม่เกินลองคิดดู เราไม่หลงไหลเรื่องสวยๆงามของเสื้อแสงนี่ ไปใช้ผ้าธรรมดาสีธรรมดาซึ่งตกไม่ได้ซึ่งมันทนทานที่สีเดียวดีกันหมดไม่ต้องมาปวดแบบเสื้อกันอย่างนี้นี่เรียกว่ามันไม่เกิน มันไม่เกินในส่วนเรื่องแต่งเนื้อแต่งตัว ขอฝากความคิดอันนี้ไว้ว่ารีบไปแก้ไขความเกินในเรื่องเครื่องห่ม เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าในศีลอุโบสถข้อที่ว่านัตถีตะวาทิตะวิสุกะทัสนะ มาลาคันทะวิเลปนะปรณะมันดนะวิภูสนะนั่นเอง ถ้าคนถือศีลอุโบสถจะแต่งเนื้อแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่สวยงามก็ไม่ได้ แล้วก็ต้องไม่เกินอย่างอื่นด้วยคือเกินด้วยรูปทาของหอม เกินด้วยเรื่องฟ้อนรำขับร้องประโคมประเล้าประโลมใจใจมันอยู่ดีๆทำให้มันบ้า มันอยู่สบของมันก็ไปส่งเสริมให้เป็นจิตใจที่บ้าลุกขึ้นเต้นรำย้องย้องแย้งแย้งเหมือนกับลิงอย่างนี้ก็ยังทำได้ นี่เรียกว่าเป็นส่วนเกินในข้ออุโบสถศีลที่เรียกว่า นัจจคีตะวาทิตะวิสุกทัศนะ ขอโอกาสพูดสักหน่อยว่าเมื่อตะกี้นี้ไม่ได้รับศีลอุโบสถกันทุกคนยังมีคนแก่ตัวไม่กล้ารับศีลอุโบสถ แม้ในวันที่เป็นวันบูชาพระพุทธเจ้าอย่างนี้ก็ยังไม่เสียสละพอที่จะรับศีลอุโบสถ เพราะมันแต่งตัวมาเกิน มันรับศีลอุโบสถไม่ลง เพราะเสื้อผ้ามันสวยงามหรือมันทาน้ำหอมน้ำ อะไรมาด้วยมันเลยรับศีลอุโบสถไม่ลงบางคนก็เห็นแก่ตัว กลัวด้วยความโง่เขลาว่าอดข้าวสักมื้อหนึ่งก็จะเป็นลมเรื่องนี้ไม่จริง อาตมาเคยอดทั้งวันทั้งวันไม่เคยเห็นเป็นลม และยังสบายพูดได้มากวันนี้ก็ฉันอาหารนิดเดียวจึงมาพูดมากอย่างนี้ นั่นอย่ากลัวว่ากินอาหารน้อยแล้วมันก็จะเป็นลม